สวยแล้วนะคะสวยแล้วนะคะ
สวยแล้วค่ะคุณแม่
อืม
พอยัง นี่กี่โมงแล้ว รีบไปลำ โอ้ยเดี๋ยวให้
ซื้อ
อ๋อถือว่า ใกล้จะสิบแปดแล้วแม่
ซื้อหมด
สิบแปดยังไม่เท่าไหร่เป็นกี่โมง
เป็นไง
หกโมงค่ะใกล้จะหกโมงแล้วค่ะ
โมงอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
เหลือเก้านาที
มันสวยมากแล้วนะ ถ้ามองตรงนี้น่ะ
เพราะว่าแม่
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีขอ
แม่รีบ
ขอย้อน ขอย้อนยี่สิบสี่
ที่แบบมีหลายอันไม่เลย เดี๋ยวมันจะลืมแล้ว เอา อะไรอ่ะ มาแลนหาเองมัน
กระจกรถ เขาปิดรถกับปิดกระจกรถนะคะ
ยายซื้อปลั๊กสามตามาเลยได้ยายแล้วยายสมอน
เอามาเฮ็ดหยังคะ
ปลั๊กบ่พอหูมันบ่พอ
ปัก โอ้ปักสามตามาเสียบบ่
แม่น
โอเค
ของคอยได้ถอดออกมันบ่พอ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยซื้อ
ลุงจิมก็
แม่ของคุณเปิ้ลนาคอนมาจากกรุงเทพนะคะคุณแม่นะคะ
ลุงจิมก็ถอดของยายสมอนออกตอนกลางคืนน่ะ
ของคอยเนี่ยเสียสละคอยถอดของคอยออกแล้ว
อ๋อ
ไปคุณแม่
ไปไหนไปฟังแล้วเหมือนจะดี
ไปลามไปลานปู่เลยค่ะแม่
สวยนะคะ สวยนะคะ โอ้โห
แม่สวยมากตอนกลางวันใส่แมสมันเลยไม่เห็นนะแป๊บนึงแม่